ข้ารู้ ข้าเห็นอนาคตของทุกคน
ก็ลูกเจ๊สิ เหม่อเม่อลอยลอยๆนอนก็ชอบละเมอด้วยนะ
ละเมอด้วยเหรอเจ๊
ต้องไปหาหมอดูเก่งๆจริงเหรอมาริ
ไม่รู้กันเลยเหรอว่าในหมู่บ้านของเราเนี่ยมีอาจารย์ให้เลขเด็ดๆดีๆ
ถึงพี่เทิดของฉันนี่นะจะตัวดำปากเหม็น น้ำไม่อาบสกปรกโสโครกอุ้ย แต่ก็รักน้องทรายด้วยความจริงใจนะจ๊ะ
ข้ารู้ ข้าเห็นอนาคตของทุกคน
เบื่อจริงๆเลย นี่ แกจำทางได้จริงๆเหรอเห็นพาฉันวนหลายรอบแล้วยังไม่ถึงสักทีเลยอะ
โอ้ยจำได้สิพี่
จำได้จำได้
แต่บางทีเนี่ยฉันก็ลืมๆเหมือนกันนะพี่นะมันอยู่ตรงไหนเนาะ แต่ฉันว่ามันอยู่แถวๆนี้แหละพี่
นี่ แกจำได้จริงๆเหรอ
จำได้จำได้คือฉันจำได้ว่ามันวิ่งตรงถนนเสร็จแล้วเนี่ยมันรู้สึกว่ามันจะต้องเข้าซอยอะไรนี่แหละ
ร้อน โอ้ ยร้อนก็ร้อนอ่ะผิวฉันก็เสียจะแย่อยู่แล้วเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวฉันขอดูนิดนึงนะเนี่ยมันจะต้องผ่านทุ่งนาเสร็จแล้วเนี่ย
โอ้ย เฮ้ย
รู้สึกไม่แน่ใจว่าซอยหน้าหรือเปล่าพี่
น้องน้อง
อ้าว
น้องมานี่หน่อยลูก
โอ้ถามทางหน่อยค่ะลูกค้า
โอ้ถามทางหน่อยพวกพี่นะคะจะไปบ้านนามหานครจ้ะ
จ้ะ
ไปทางไหนคะลูกจ้ะไปทางไหนจ๊ะ
อ๋อ พี่ตรงไปเลี้ยวซ้ายด้านหน้าก็ถึงแล้วค่ะ
บ้านนามหานครนะนะลูกนะคุณพี่ฉันบอกแล้วว่าฉันจำทางได้จำทางได
รู้เชีย เหรอโอ้เคงั้นขอบใจมากนะจ๊ะลูก
ไม่เป็นไร
เดินถนนข้ามถนนระวังนะจ๊ะระวังรถด้วยนะจ๊ะ
ค่ะ
ขอบใจมากจ้ะลูกจ๋า
ขอบใจมากจ้า
จ้า
เห็นไหม สุดท้ายก็ต้องเป็นฉัน ตลอดเลย จำได้จำได้เว้ย นี่ ยืนบทพระแสงอะไรอยู่ยะ ขึ้นรถสิ ร้อนจะตายอยู่แล้วเนี่ยรีบๆไปเร็ว
จ้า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 พี่สาวคนสวย
เจ๊ เจ๊ เจ๊ปีโป้
ฮะอะไรพ่อชัย
โหเหม่ออะไรเดี๋ยวเจ๊ คือฉันเอาผักที่เจ๊สั่งอะมาส่งเอาไว้ตรงไหน
เอาไว้ตรงนั้นแหละพ่อชัย
ที่เดิม
อืม
ได้เลยจัดไป
พี่ชัย เจ๊ปีโป้แกเป็นอะไรของแกอะดูท่าแกเม่อๆนะ
ไม่รู้ว่ะ พี่ว่านะเว้ย สงสัย แกจะกินยาลดความอ้วนว่ะ
เจ๊ไม่ได้กินยาลดความอ้วน แต่เจ๊มีเรื่องให้คิดให้เครียดก็เท่านั้นเอง
มีเรื่องอะไรเหรอเจ๊
เจ๊ปี ป้า ไข่ไก่ห้าฟองกะทิกล่องหนึ่งจ้า
โจ๊กไปหยิบของให้พี่มะลิเขาสิ
โอ้เจ๊น้องฟ้าไปไหนอะไม่เห็นเลย
ก็นั่นแหละที่เจ๊กำลังเครียด
มีเรื่องอะไรอะบอกได้นะฉันไม่บอกใครไม่เล่าให้ใครฟังหรอก
ก็ลูกเจ๊สิ เป็นอะไรก็ไม่รู้ เม่อเม่อลอยลอยนอนก็ชอบละเมอด้วยนะ
ละเมอด้วยเหรอเจ๊
ก็ใช่อะ
เฮ้ยเป็นหนักปะเนี่ย
ก็เจ๊ถึงได้กุ้มใจนี่ไง
อ้าวเจ๊ แล้วเจ๊พายฟ้าไปหาหมอยังอะ
พาไปแล้วหมอเขาก็ให้กินยาเนี่ย แต่อาการก็ยังไม่ดีขึ้นเลยนะ เจ๊โคตรกุ้มเลยเนี่ย ก็ใช่อะดิ
พี่ชัยพี่ชัยไอ้แบบเนี้ยไม่ได้เรียกป่วยหรอกเขาเรียกว่าโดนของเพื่อนฉันน่ะเคยเป็น เนี่ยต้องไปหาหมอดูเก่ง
ๆจริงเหรอมะลิ
จริง
เจ๊ ฉันว่านะเจ๊ต้องรีบพายฟ้าไปหาหมอเลย ปล่อยไว้แบบนี้นะเดี๋ยวอาการมันเป็นหนักแล้วจะยุ่ง เออเจ๊ว่าแต่พรุ่งนี้เจ๊จะเอาผักอะไรดีจ๊ะ
เอาอะไรก็มาเหอะพ่อชัย
โอ้ย ถ้าอย่างนั้นวันนี้ฉันกลับก่อนแล้วกันเดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันเอาผักมาส่งใหม่
ไปก่อนนะพี่มะลิเจ๊ปีโป้
จ้า
เปียกบ๊ายบาย เจ๊อย่าไปเชื่อพี่ชัย เชื่อฉัน เพื่อนฉันเคยเป็นเดี๋ยวคุยกันเดี๋ยวฉันจะพาไปหาแต่วันนี้คุณนายฉันไม่อยู่แปะโป๊งก่อนนะเจอกันว่ากันไปละกลับบ้านก่อน
จ้า
เฉียดไปแล้วค่ะคุณฤดีเสียดายอ่ะเฉียดไปนิดเดียวเองอ่ะ
เอ็งซื้อเรียกตัวไหนของเองฮะนางชบา
ชบาซื้อหกเก้าอ่ะ
อุ้ย มันเฉียดตรงไหนของเองฮะเธอเจ้า ซื้อหกเก้าหวยมันออกสี่สี่ อยากถูกไหมล่ะ
อยากค่ะถูกหวยเหรอคะ
ถูก
ว้าย คนนะคะคุณฤดีไม่ใช่จักรยาน
ไปเสิร์ฟน้ำลูกค้าสิคะคุณ
อุ้ยน่ารักจังเลย
เอาเลยจ้า
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ไปวิ่งเล่นข้างนอกได้แล้วไปจะลูกไป
เอาเอาเอารสชาติอะไรดี
น่ารัก
ไม่ลั่นทม หายหน้าหายตาไปไหนมาไม่เจอกันตั้งนาน สบายดีนะ
อีนางนี่ ฉันเปลี่ยนชื่อแล้วย่ะฉันไม่ได้ชื่อลั่นทมฉันเปลี่ยนชื่อมาเป็นดาวหวันคุณดาวหวันจะไว้ด้วย ดาวหวัน อีเครือฟ้า มึงหัวเราะอะไรกูเนี่ยฮะหัวเราะอะไร
เปล่าจ้ะพี่ลั่นทม
ดาวหวัน อีนี่เดี๋ยวก็ตบเลยน้องภาษาอะไรวะลงเสียวะ
ประธานโทษนะคะ คุณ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 ทั้งหลายคะคือแม่ค้าเนี่ยอยากจะไข้ขอเรียนถามว่าคุณคุณทั้งหลายเนี่ยจะสั่งอะไรไหมคะ อืมเพราะว่าถ้าคุณคุณไม่สั่งเนี่ยกรุณาเชิญย้ายบ้านท้ายของท่านเนี่ยออกจากร้านค่ะ เพราะว่าคุณแม่ค้าเนี่ยอยากจะตำค่ะ
แหมเจ๊จิ๋มนี่ก็ยังคงเกรี้ยวกราดเหมือนเดิมเลยนะจ๊ะเนี่ย
ใจเย็นๆสิจ๊ะคนเขาจะทานส้มตรงส้มตำเนี่ยเขาก็แบบก็ต้องมีทักทายอะไรกันบ้างนะ
ถูกแล้วจ้าเจ๊จิ๋มเนี่ยยังเกี้ยวกราดเหมือนเดิมแต่ข่าวเพิ่มเติมน่ะคือสวยขึ้น และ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  มีผัวแล้วจ้า ที่รักว่าจ๋าว่าจ๋าว่าจ๋า ไปรับออเดอร์นะเพราะว่าเมีย อยากจะตำ
จะรับอะไรดีจ๊ะแม่สาว
อยากจะรับส้มตำลาว ใส่ปู เจ๊นี่นะร้านเจ๊นะถ้าใส่ส้มตำปูจากฟาร์มปูนาตากล้องรับรองขายดี
เปล่าไม่ต้องมาบอกกูหรอกกูใส่ตั้งนานแล้ว
เยี่ยมเลยเจ๊รับรองว่าขายดิบขายดี
แล้วเจ๊ คนสวยละจ้า จะรับอะไรดีจ้า วันนี้
เออ คุณน้องขามาเรียกเจ๊เจ๊เจ๊อะไรจ๊ะ ต้องเรียกว่า คุณดาหวันค่ะ
อ๋อครับคุณดาหวันวันนี้จะรับประทานอะไรดีครับ
เอาอันนี้เลยค่ะคุณน้องขา เอาเป็นส้มตำหอย ดอก
ใส่ พริกสี่เม็ดครึ่งนะจ๊ะแล้วก็มะเขือเทศ ราชินีสองลูก
สามลูกสามลูกใส่สักสามลูกแก้มจะได้แดงๆไงคะ
เหรอ
สามลูกสามลูกนะจ๊ะแล้วก็ที่เพิ่มเติมอีกอย่างหนึ่งคือถั่วฝักยาวสอง
แล้วก็ใส่น้ำตาลหวานๆนิดนึงนะจ๊ะหวานๆนิดนึง
ยังไง
เหมือนหน้าคุณน้องเลยค่ะ
แซ่บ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 
คือฟ้า
ไอ้วัด มึงเนี่ยนะ เออไม่เคยได้เลย มึงยังไง
จ้า แม่จิ๋มคนสวยของพี่วัด
วัดน่ะ ทีหลังวัดอ่ะอย่าไปอ้อนใครอย่างนี้สิ จิ๋มหวง
กินวันนี้นะจ๊ะ
จ้า
มาลี่อะไรมาไงเนี่ย โดนโดน ไม่น่าตามเป็นอย่างเงี้ยเครียดเรื่องอะไรปะเนี่ย
มันมีเรื่องกันดีเนี่ย
อะไรอะ
ไม่มีเวลามาทะเลนทะเลาะอะไรกันด้วยแล้วเนี่ย
เป็นไร
มานี่เดี๋ยวกูเล่าให้ฟังเดินมาตั้งนานแล้วเนี่ยเหนื่อยก็เหนื่อยนะไปไปไป
เคลียร์ร้านด้วย
มันเป็นอย่างนี้เว้ย
ว่ามา
ไอ้ฟ้าลูกเจ๊ปีโป้ดิ
ทำไมอะ
ไม่รู้มันเป็นอะไรเหมือนมันโดนของเลยดีอย่างเงี้ยไม่รู้จะช่วยมันยังไงเนี่ย
แหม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 อีมะลิ น้ำหน้าสารลูกเหมือนเห็บหมาอย่างแกเนี่ย สงสารใครเป็นด้วยเลยยะ
แหมแหมแหม แม่ดอกชบา
หยุด พวกมึงมึงเธอเธอทั้งหลายเนี่ย ไม่รู้กันเลยเหรอว่าในหมู่บ้านของเราเนี่ยมีอาจารย์ให้เลขเด็ดๆดี
ๆว้าว
จริงเหรอไม่ได้หวาน
อ้าวก็จริงสิ เพราะว่างวดที่แล้วนี่นะอาจารย์ให้ฉันมานะฉันถูกไปเป็นแสนเลยล่ะ อะไรพวกมึงเนี่ย อ้าว
เรื่องหวยนี่ไม่ได้เลยนะพวกเรานี่นะสุมหัวสุมหัว
เอาเดี๋ยวแล้วแล้วพวกมึงจะตื่นเต้นตกใจอะไรกันเนี่ย
แล้วแล้วแล้วอาจารย์ที่ว่าเนี่ยเขาชื่ออะไรเหรอจ๊ะ
อืม
ชื่ออะไรชื่ออะไรชื่ออะไรเร็วเจ๊ชื่ออะไร
อาจารย์เข้ม
อาจารย์เข้ม
แล้วแล้วพวกมึงจะตกใจกันทำไมเนี่ย อะไร อะไรตกใจทำไม
คุณประหลัดครับ
ครับ
เป็นไงบ้างครับ
ผมนะครับใช่ครับก็ไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้ครับ แล้วนัทธงมีอะไรหรือเปล่า
ผมไม่ได้หมายถึงเรื่องนั้นครับ ผมอยากจะถามคุณประหลัดว่างวดนี้ถูกหวยหรือเปล่า
ถูกครับ สามแสนครับ
โอ้โหเยอะมากคุณประหลัดต้องเลขไปไหนครับ
แหมนัทธงผมล้อเล่นนะครับจริงจังไม่ได้
อืมผมก็นึกว่าถูกจริงนึกว่าเหมือนกับชาวบ้านเขา เขาถูกกันเกือบทุกหลังคาเรือนเลยนะครับ
ชาวบ้านครับ
ใช่ครับเขาไปได้เลขเด็ดจากอาจารย์เข้ม ให้หวยก็แม่น รักษาโรคก็เก่งแถมไม่คิดค่ารักษาอีกรับเงินไม่ได้เสียแต่ค่าครูเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทผมกะว่าจะไปเหมือนกันคุณประหลัดสนใจไหมครับ
ไม่ดีกว่าครับนัทธง
อ้าว
ผมไม่ค่อยสนใจเรื่องพวกนี้ครับ
คุณประหลัด หวยนะครับเขาถูกกันเยอะนะครับ
โอ้โหโอ้โห โอ้โห
อะไรของแกไว้เถิด หลบไปฉันจะรีบเอาไข่ไปส่งเจ๊ปีโป้
จะรีบไปไหนเลยจ๊ะน้องทรายคนสวย
นี่
อยู่คุยเป็นเพื่อนพี่ก่อนสิจ๊ะ
หลบไปฉันบอกฉันกำลังรีบ นี่เวลามาเล่นเลยพวกแกแบบนี้หรอก
ไข่ทั้งหมดเนี่ยเท่าไหร่ เดี๋ยวพี่เทิดจะเหมาเอง เพราะพี่เทิดอะ อยากให้น้องทรายอยู่กับพี่เทิดนานๆจ้ะ
ไม่ขายเว้ย
เท่าไหร่ก็บอกพี่เทิดมันเถอะนะจ๊ะ นะจ๊ะนะจ๊ะ
นี่ ฉันพูดภาษาคนแล้วนะฟังไม่รู้เรื่องอย่างไงฮะ
แต่พี่เทิดอะ ไม่ได้พูดภาษาคนนะจ๊ะ พี่เทิดพูดภาษารักกับน้องทรายไงล่ะจ๊ะ
แบก อยากจะอ้วก
เนี่ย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 น้องทรายทำไมทำท่าทางไม่น่ารักกับพี่เทิดของฉันอย่างนี้ล่ะจ๊ะ ถึงพี่เทิดของฉันนี่นะ จะตัวดำปากเหม็น น้ำไม่อาบสกปรกโสโครก แต่ก็รักน้องทรายด้วยความจริงใจนะจ๊ะ
ใช่จ้ะ
นี่ ปล่อยนะ ฉันบอกให้ปล่อย
ยังไงพี่เทิดก็ไม่ปล่อยจ้ะ
ไม่ปล่อยใช่ไหม
ใช่
จำไว้เลยนะทีหลังยังมาทะลึ่งกับฉันอีก เขาหน้ายิ่งกว่านี้แน่
โอ้ย
โอ้ย ฝากไว้ก่อนเถอะน้องทราย
เดี๋ยว แล้วเป็นยังไงลูกพี่
โอ้กระจุกสิไว้เขียด
ไข่เป็ดหรือไข่ไก่
ไข่กูนี่
โอ้ย
โอ้ย โอ้ย กูจะทำไงดีไว้เขียด ที่จะให้น้องทรายรักกูหลงกู
เออ พี่เทิด หรือว่าน้องทรายเนี่ยเขาหลงรักไอ้ชัยมันเข้าจริงๆแล้วพี่
เป็นไปไม่ได้เว้ยน้องทรายต้องเป็นของกูคนเดียว
โอ้โห ถ้าอย่างนั้น เอาอย่างนี้เลยไหมพี่เทิด
ยังไงก็พูดมาเว้ย
ฉันลืมแล้ว
โอ้ยไอ้เครียด แต่งานเนี่ย น้องทราย ยังไงก็ต้องเป็นของกู
<laughs> ฉันล้อพี่เล่นแแต่จริงๆแล้วเนี่ยฉันรู้จักผู้หญิงอยู่คนหนึ่งชื่อเครือฟ้าโอ้โหเขาชำนาญเกี่ยวกับความรักนี่แหละเขาบอกว่า ไปหาพ่อหมอนี่มีมีมีน้ำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วไปแตะผู้หญิงที่เรารักปั๊บนี่เขาจะหันมารักเราทันทีเลย อืม
มันคืออะไรไว้เขียด
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคือน้ำอะไรแต่อยากรู้นี่ต้องไปที่ตำหนักของท่าน
จัดไปไว้ไอ้เขียด
อืม
งั้นเราไปกัน
ไปเถอะลูกพี่
งานเนี้ย น้องทรายต้องเป็นของข้าเว้ย
สุดยอดอยู่แล้วลูกพี่
นี่เจ๊วันนี้นะฉันน่ะไม่รู้เหมือนกันว่าอีนางสาลี่อ่ะมันไปไหนแต่เช้า เฮ้ย เซ็งเลยอ่ะ
โอ้ยสวัสดีเจฟุตตี้ สวัสดีเจติมจ้า คนสำคัญสวัสดีพี่มะปราง
เอาและนี่นางสาลี่พาใครมาเนี่ย
นี่จ้าน้องสาวฉันเองเพิ่งมาจากกรุงเทพเป็นไงไฮแฟชั่นแม่
โอ้ยหายมากเลยจ้า
เอาไม่คิดจะถามชื่อหน่อยเหรอ
อ่ะแล้วชื่ออะไรล่ะจ๊ะ
ไทยสิพี่สาวชื่อสาลี่คิดว่าน้องชื่ออะไร
พี่ชื่อสาลี่น้องก็น่าจะชื่อ สาลาย
ไม่ใช่
สาคู
ไม่ใช่
อ่ะ สารเลวก็แล้วกัน
ถูก
ไม่ใช่
บอกพี่พาเขาไปบอกพี่เขาไปชื่ออะไร
สาโทฮัลโหลเดี๋ยวมันตั้งให้
เจ๊เจ๊วันนี้น้องมะปรางอ่ะขอสวยๆเลยนะเอาแบบที่พี่ชัยตะลึงไปเลยนะเจ๊
ได้กับเจ้า
เจ๊เจ๊ วันนี้แต่งหน้าให้สาลี่สวยๆนะเอาแบบที่ครูไข่หวานเห็นแล้วแบบตะลึงไปเลยอ่ะ
โอ๊ย อีนางสาลี่แกจะพูดตามฉันทำไมล่ะเนี่ย
เปล่าซะหน่อย อ๋อเจ๊ติ๋มรีบลูกเจ๊ติ๋มเจ๊ติ๋มถูกหวยกับเขามั้งเปล่าเนี่ย
ถูกเจ้า
โอ้
จริงเหรอเจ๊ เจ๊นี่ดวงดีมากๆเลยนะ
ใช่ ดวงดีสุดๆเลยฉันน่ะพลาดไปแค่ตัวเดียวเอง
ถูกรับประทานเจ้า
พวกเดียวกันพวกเดียวกันแพ็คเลย
เจ๊นี่ก็โหยฉันน่ะนะลุงเนี่ยไม่น่าซื้อเลขตามตามในเน็ตเลยอ่ะเฮ้ยเซ็งสุดๆ
โอ้ยคิดมากมาปางยิ้มยิ้มยิ้มเดี๋ยวพี่ชัยมาเห็นหน้าบูดบึ้งไม่สวยพี่ชัยไม่ชอบนะจ๊ะ
เออ จริงด้วย
ใช่
ยิ้ม
ยิ้ม
วันนี้นะคะครูพาเด็กๆมาที่บ้านพี่ชัยค่ะ เราจะมาทัศนศึกษานอกโรงเรียนกันค่ะ
ไม่ต้อง
อ่าอ่าอ่าเบาๆก่อน และที่สำคัญนะ เราต้องทำรายงานส่งครูด้วยนะคะเข้าใจไหมคะ
เข้าใจค่ะ ครูคะแล้วเราจะต้องทำรายงานกันเรื่องอะไรคะ
หนูๆนะคะจะต้องทำรายงานเรื่องพืชผักสวนครัวรั้วกินได้ค่ะ
ครูครับแล้วไอ้รั้วกินได้นี่คืออะไรอะครับ
ใช่ครับครู
อ่ะพี่ชัยมาพอดีเลยพี่ชัยค่ะ
สวัสดีครับเด็กๆพี่ชื่อพี่ชัยนะครับเป็นเจ้าของพื้นที่ตรงนี้และจะพาพวกเราเนี่ยมาทำความรู้จักกับเศรษฐกิจพอเพียงเอ๊ะเมื่อกี้พี่ชัยได้ยินว่าใครสงสัยนะว่ารั้วกินได้คืออะไร เดี๋ยวพี่ชัยจะพาพวกเราเนี่ยไปดูนะว่ารั้วกินได้คืออะไรเชิญเลยครับ
กังวาน ช่อทิพย์รวงทองเรืองรองเลือเหลือง ตระการโทรศัพท์ถนน ทุกย่านประปาไฟฟ้า อนามัย มีวัดมีโบสถ์ใครมีลูกชายก็บวช มีความดีอวดเอื้ออารีเรามีน้ำใจ โรงเรียนเราดี เรามีระเบียบวินัย มีงานบ้านเมื อบ้านใต้ใกล้ไกลอาศัย พึ่งพา ป้าแช่มลุงมีผู้ใหญ่ดีนาแอมเต้าวม พ่อกำนันท้วมเราร่วมใจกันพัฒนา เรารักบ้านเราเจริญเพลิดเพลินเฮฮา บ้านเรานี้มีคุณค่าเป็นบ้านนามหา นคร มีวัดมีโบสถ์ใครมีลูกชายก็บวช มีความดีอวดเอื้ออารีเรามีน้ำใจ โรงเรียนเราดี เรามีระเบียบวินัย มีงานบ้านเหนือบ้านใต้ใกล้ไกลอาศัย พึ่งพา ป้าแช่มลุงมีผู้ใหญ่ดีนาแอมเต้าวม พ่อกำนันท้วมเราร่วมใจกันพัฒนา
เร็วเร็วเอาเว้ยฝากไว้ก่อนมึงฝากไว้
มีงานบ้านเหนือบ้านใต้ ใกล้ไกลอาศัย พึ่งพา ป้าแช่มลุงมีผู้ใหญ่ดีนาแอมเต้าวม พ่อกำนันท้วมเราร่วมใจกันพัฒนา เรารักบ้าน เรา เจริญเพลิดเพลินเฮฮา บ้านเรานี้มีคุณค่าเป็นบ้านนามหา นคร